ตอนที่ 9 เรื่องที่นายกู้ปิดบังไว้เมื่อ
ช่วงนี้ที่ฉันไม่ได้ไปหานายที่มหาลัยนายกลับไปคบกับผู้จัดการเสี่ยวจินซะได้นะ
5 ปีก่อน ไม่ได้คบ
แต่งงานกันไปเลยเหรอ นี่มันเรื่องตั้งแต่เมื่อไหร่กันทำไมฉันไม่รู้เลยอะ
วันเกิดวันนั้นน่ะ
นายไปก่อเรื่องมาเหรอ
พวกเธอเพื่อนกันสองคนน่ะกระซิบกระซาบกันเสร็จหรือยัง
ผู้จัดการเสี่ยวจินสวัสดีค่ะฉันเหลียงจริงๆฝึกงานอยู่แผนกพัฒนา ฉันกับเสี่ยวเป่ยค่อนข้างสนิทกันก็เลยมีอะไรให้คุยเยอะหน่อยนะคะ
สนิทกันแค่ไหนเหรอ
รู้จักกันตั้งแต่เกิดค่ะ
ชิ เพื่อนที่โตมาด้วยกันงั้นเหรอ
อ๋อผู้จัดการเสี่ยวจินวันนี้ฉันเลี้ยงเองค่ะ
ไม่เป็นไร เธอทำงานก็ลำบากไม่น้อยกว่าจะหาเงินมาได้ก็เก็บไว้เถอะนะ
คุณหนูจิน คุณให้จริงๆเลี้ยงเธอนะ นอกจากร้านกาแฟร้านนี้เธอยังมีสวนผลไม้อีกสวนร้านชา2ร้านร้านชา3
ที่แท้ก็นิทานเด็กน้อยเรื่องคุณหนูวุ่นวายกับคุณชายตกอับที่ไม่คิดอะไรกันนี่เอง
เสี่ยวเป่ย
ดูท่าเมื่อก่อนเสียวเป่ยของเราจะได้คุณเหลียงดูแลไว้ไม่น้อยเลยนะ
ฉันดูแลเขาไม่ค่อยเยอะหรอกค่ะแม่ฉันต่างหากที่ดูแล
หรือเธอคิดว่าเรากับจริงๆ
ต่อไปเสียวเป่ยก็มีฉันดูแลแล้วคุณแม่เหลียงสามารถแบ่งความห่วงใยไปให้เด็กผู้ชายคนอื่นได้นะคะคุณเหลียงเรื่องฝึกงานของคุณ
จริงสิจริงๆเธอบอกกับคุณป้าด้วยนะว่าสัปดาห์หน้าฉันจะไปเยี่ยมเขาหน่อย
แล้วเธอก็บอกกับคุณป้าด้วยนะว่าสัปดาห์หน้าฉันก็จะ
ดี
คุณป้าเหรอ คุณป้าคือใครกัน
แม่ฉันไงคะ
แม่เธอคือ คุณป้าเขาเหรอ
ใช่ค่ะ
ถ้างั้นเธอคือ
ลูกพี่ลูกน้องผม ที่แก่กว่าผม10 เดือน
ลูกพี่ลูกน้องเหรอ
ใช่ค่ะผู้จัดการเสี่ยวจินคิดไม่ถึงว่าคุณกับเสี่ยวเป่ยจะแต่งงานกันแล้ว จริงสิ เมื่อกี้คุณพูดเรื่องฝึกงานของฉันทำไมเหรอคะ
อ๋อ ฉันจะบอกว่าฉันอยากทำความเข้าใจกับการฝึกงานของเธอสักหน่อย
อ๋อ
นี่ชิวปี ผลงานของเหลียงจริงๆในแผนการตลาดเป็นยังไงบ้าง
เหลียงจริงๆเหรอครับ ใครคือเหลียงจริงๆ
เก่งมาก ความสามารถโดดเด่นงั้นเหรอ
ฉันเหรอ
ตกลงฉันรู้แล้ว
คงไม่ได้ถูกลักพาตัวใช่ไหมครับ ถ้าเป็นงั้นจริงก็กระพริบตาสองทีนะครับ
คุณเหลียง ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปคุณเป็นพนักงานเต็มตัวแล้วนะต่อไปถ้าเรื่องงานมีปัญหาอะไรแล้วก็มาหาฉันได้เลย
ขอบคุณค่ะฉันจะทำให้เต็มที่ค่ะ
อืม <laughs>
เดสทินี รักนี้พี่ขอ
เห็นลูกพี่ลูกน้องเป็นศัตรูหัวใจเข้าใจผิดได้ขายหน้าสักขนาดนี้ จะกลับบ้านไปปั๊มลูกยังไงล่ะเนี่ย ไหนฉันลองอย่างเชิงดูท่าทีของเขาหน่อยสิ
คุณนั่งลงก่อน เดี๋ยวผมจะไปซื้ออะไรมาให้
อืม
รอผมนะ
อืม
อืม
ว้าว ฮะ
สายไหม มา ลองชิมดู
จู่ๆก็ซื้อของหวานให้เรา รู้แล้ว ผู้ชายคิดอย่างนี้นี่เอง อืม
หวานไหม
อืม อืมอืม
อะไรกัน
อืม
ไม่มีอะไรติดปากเนี่ย
ไม่ได้ให้นายดูสักหน่อยว่าบนปากมีอะไรติดอยู่ไหมเร็วเข้า
ฮะ เร็วเข้าอะไรกันเล่า
ตอนนี้ปากฉันก็หวานแล้วไงเล่านายจูบฉันได้แล้วล่ะจากนั้นก็กลับบ้านไปปั๊มลูกกัน
พูดอะไรไม่อายคนเหรอ
ฉันบอกว่า นายช่วยฉันปั๊มลูกหน่อยถึงทักษะในการทำงานของฉันจะเก่งแค่ไหนเรื่องแบบนี้ฉันก็ทำคนเดียวไม่ได้หรอก
ให้ผมช่วยคุณงั้นเหรอ ฮะ ที่คุณทำเมื่อเช้าก็เพื่อ
อืม
จินหลงหลงที่คุณแต่งกับผมก็เพื่อจะปั๊มลูกเหรอ
พวกเราก็แต่งงานกันแล้วนี่นาตอนนี้จะมีลูกก็ไม่ผิดกฎหมาย เรื่องนี้ฉันต้องการนายมากจริงๆนะ
คุณไม่ได้ต้องการผมเลย ต้องการสมรรถภาพของผม
พี่ชายพี่สาวคะช่วยซื้อหน่อยค่ะ
เออ อ๋อ ขอบใจจ้าไม่เอาดีกว่าเธอไปเล่นตรงนู้นเถอะพวกเรากำลังคุยกันเงียบๆ
หนูได้ยินหมดแล้วพวกคุณคุยเรื่องมีลูกกัน
อืม
พี่ชายพี่สาวซื้อดอกไม้สักช่อนะถ้าซื้อสักช่อมันจะช่วยให้มีลูกได้
ตกลงพี่ขอเหมาดอกไม้ของเธอหมดเลยนี่จ้ะมาสแกนหน่อยสิ
สแกนเลย
ไปเถอะ
ขอบคุณค่ะพี่สาว แม่คะหนูขายดอกไม้หมดแล้ว
ถ้างั้น เรื่องปั๊มลูก นายรับดอกไม้ไว้ก่อนเถอะนะ <laughs> เออ นายเป็นอะไรไปน่ะเสียวไป เสียวไป เสียวไปอย่าทำให้ฉันกลัวสิเสียวไป ถูกตะปูตามที่ท้ายทอยยังจะเรียกว่าอุบัติเหตุเล็กน้อยอีกเหรอ
เขตในเมืองตอนนั้นก็ไม่มีกล้องวงจรปิด พวกญาติๆต่างก็คิดว่าเสี่ยวเป่ยเจอเรื่องนี้เพราะว่าเกเรไปทะเลาะกับพวกเด็กอันธพาลนอกโรงเรียนมา ตอนเสี่ยวเป่ยอายุ17ตระกูลกู้ก็มีแต่เรื่องเต็มไปหมด พี่ชายสองคนนั้นของเขาเป็นลูกติดพ่อเลี้ยง ต่อมาแม่เขาเสียไป หุ้นของตระกูลกู้ก็ถูกพี่ชายสองคนนั้นครอบครองหมด เรื่องที่ว่าใครทำร้ายเขา ก็ยิ่งไม่มีคนสนใจเข้าไปใหญ่
มิน่าแล้วเขาถึงต้องไปร้องเพลงที่บาร์
ผู้จัดการเสี่ยวจินคะ ที่คุณให้ฉันเข้าร่วมแผนกพัฒนาเขตเมืองใหม่ คงไม่ใช่เพราะว่าฉันเป็นลูกพี่ลูกน้องของเสี่ยวเป่ยหรอกนะคะ
จะเป็นไปได้ยังไงล่ะ ฉันไม่เอาเรื่องส่วนตัวกับงานมาปนกันแล้วนะ เธอไปทำงานก่อนเถอะ
ได้ค่ะผู้จัดการเสี่ยวจิน เยี่ยมไปเลย
อ๋อจริงสิ อย่าให้เสี่ยวเป่ยรู้ว่าฉันคุยกับเธอนะ ฉันไปบีบบังคับเขาที่น่าสงสารขนาดนี้ให้แต่งงานกับฉันได้ แถมยังเห็นเขาเป็นเครื่องปั๊มลูกอีก ฉันนี่มันสารเลวจริงๆ
สายเข้านายกู้
ฮัลโหล นายอยู่ข้างล่างบริษัทพวกเรางั้นเหรอ เดี๋ยวฉันจะไปรับนายเดี๋ยวนี้ล่ะ
เหลียงจริงๆเธอเก่งมากเลยนะ ไม่ต้องพึ่งพาเส้นสายจากเสี่ยวเป่ยก็ได้รับการยอมรับจากผู้จัดการเสี่ยวจินได้ <sighs> รองผู้จัดการจิน
อ๋อ
อย่าขยับนะคะ ฉันรู้ว่าถ้าคุณเจอฉันแล้วจะซวย ดังนั้น ฉันจะหายวับไปเลย
นี่สิเฉินโอ้โจเฮ้ย
ฮะ
เละอีกแล้ว
ขอโทษค่ะรองผู้จัดการจิน ขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรนะ
เหลียงจริงๆทำไมเป็นเธออีกแล้วอะฮะ
ขอโทษค่ะ
เฮ้ยนี่เธอ เฮ้ยเหลียงจริงๆคนนี้เนี่ยเส้นใหญ่มาจากไหนกันเพิ่งเป็นพนักงานก็เข้าแผนพัฒนาเขตเมืองใหม่ซะแล้ว
เธอได้เข้าร่วมแผนพัฒนาเหรอ
ก็ใช่นะสิแถมผู้จัดการเสี่ยวจินสั่งเองอีกด้วยนะพูดแล้วหงุดหงิด
โยย่ง ฉันมีเรื่องให้นายไปทำ
ซีร็อกใบนี้แล้วก็แจกให้ทุกคนด้วยนะ
อ๋อได้ค่ะ
ทุกคนฟังนะวันนี้บ่าย 4:30 จะประชุมกันอย่ามาสายล่ะเข้าใจนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ผู้จัดการเสี่ยวจินสวัสดีค่ะ
ผมมาบริษัทไม่รบกวนคุณใช่ไหม
เฮ้ย
ไม่รบกวน ที่บริษัทก็ไม่มีอะไรมาก
ซ่อนตัวแป๊บ
งั้นพวกเราไปกินข้าวกลางวันกันนะ
ร้านอาหารร้านที่อยู่ชั้นล่างอร่อยสุดๆไปเลย
มาทำอะไร ต้องส่องดูหน่อยแล้ว ฝากหน่อย ประธานจินสุดยอดไปเลยลูกเขยพวกท่านมาที่บริษัทแล้ว
แวบ อุ้ย แบบนี้มันต้องสืบ ไหนดูซิ ถ่ายให้หมดเลย มีอะไรบ้างเนี่ย ใช้ไม่ได้ อันนี้ก็ใช้ได้
ผู้จัดการเซียวจินคุณอยู่ไหนครับผมจะมาขอเอกสารฉบับหนึ่งจากคุณ
โอ้เสียงแห่งความซวย ตรงไหนดีเนี่ยเฮ้ย
ผู้จัดการเซียวจินผู้จัดการ
มันตรงนี้แหละเฮ้ย
คุณอยู่ไหมครับ คงไม่อยู่สินะครับ เออ อืม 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 ดูก่อนว่าถ่ายตรงไหนได้บ้าง ไปตรงนี้ไหม อืม มุมนี้ไม่ค่อยดีอะเปลี่ยนที่ดีกว่า ตรงนี้ก็ ใช้ไม่ค่อยได้อะ ตรงนี้แล้วกัน แชะ เออจะ
จึ๊กกึ๋ย
เฮ้ยอืม อืมโอ้โฮ
เออ
เหมือนกันเลย
รู้เลย เป้าหมายเดียวกันใช่ไหม
เฮ้ย อะไรเนี่ย
เออ
อืม โอ้โฮ <tsk> นี่ ประธานจินส่งนายมาเหมือนกันเหรอฮะ
<chuckles> ใช่เลย <chuckles>
เออ <laughs> ใช่เออ เอามาแล้วมาแล้วเร็วๆซ่อนตัวอึ๊บจุ๊บอุ๊ย
เฮ้ย
ผู้จัดการเสี่ยวจินฉันเอาเอกสารมา ฮะ
นี่
หืม
มุมนายเป็นไงบ้างฮะ
โอ้อ๋อ ก็พอได้อยู่นะ
โอเค
เออ
ฮะ ไม่อยู่หรอกเหรอ
อือฮึ
ฮะ อืม ฮะ ฮะ
อืม ซ่อนตัวแป๊บอืม
คุณ เฮ้ย
อือ
ไง <chuckles> เออ
พวกคุณ
เฮ้ยมานี่
เอ้า
เข้ามาสิ
จู่ๆผมก็มาไม่กวน
มีผู้ร่วม
ไม่หรอก
คุณใช่ไหม
อุดมการณ์เพิ่ม
ได้เห็นหน้านายฉันก็ดีใจจะแย่อยู่แล้ว นายรอเดี๋ยวนะฉันจะไปรับสายก่อน
ครับ
ฮัลโหล
เฮ้ยเบาะแสสำคัญ ถ่ายทุกมุม
อ้าว เฮ้ยนี่
เฮ้ยจะเรียกทำไมเล่า
นางเอกไม่อยู่ด้วยซ้ำนายถ่ายอะไรของนายอะฮะ
เฮ้ยยุ่งน่า
วันๆมีแต่เรื่องทั้งนั้น
ดาวน์โหลด 95%
วันนี้นายมาหาฉันมีธุระอะไรหรือเปล่า
ผมไม่มีธุระอะไรนะ
นายจะต้องมีธุระอะไรแน่ๆ
ผมไม่มีธุระจริงๆคุณเลิกงานกี่โมงล่ะ
5 โมงอะทำงานเสร็จก็เลิกงานได้
คุณมองผมนะ
อืมช็อตเด็ดแล้ว เอ๊ะเอ๊ะทำไมนายถึงไม่ถ่ายอะถ่ายสิ
อ๋อ
อืม
ไม่ค่อยอยากถ่าย
อางั้นละจุ๊บเลยจุ๊บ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 เลยจุ๊บจุ๊บจุ๊บมุบมุบ
อันน่าเห็นนะ ต้องถ่ายให้ชัดๆ
จุ๊บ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 
ถ่ายเข้าไปถ่าย
จุ๊บจุ๊บเลยจุ๊บเลย อื้อหือ ใคร ใครกันแน่
sorry นะ
โอ้สภาพกลิ่นนี่
ต้องตีเนียนไว้ก่อน
ใคร
ขอโทษนะยับยั้งข้าศึกไม่อยู่แล้ว ทนกลิ่นไม่ไหวแล้วด้วย โอ้โห
พวกคุณ
ได้ต่อไปกี่ครั้งเนี่ย
พวกนายมาทำอะไรที่ห้องทำงานของฉัน
โปรดติดตามตอนต่อไป ว่ากันว่าทุกคนจะตกหลุมรักเพียงแค่ครั้งเดียวในชีวิตเท่านั้นและหลังจากนั้นคุณจะตามหาเงาของเขาหรือเธอ
幻想我们距离无法停止想你，你和我之间好像动了个关系，带你去银河系，坠落在你眼里，不管几万里也要去星空旅行。云朵偷喝了我屋顶的酒，微醺着被晚风牵走，一不小心撞到你的胸口，悄悄藏在了星星背后。我用时间和生命去等候，等候你指尖划破星空。你的温柔。